รีวิวรถไฟตั๋วนอนชั้น 2 CNR ด่วนพิเศษ และการขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟ กับการเดินทางกว่า 10 ชั่วโมงจากสถานีรถไฟหนองคายไปสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
นี่นะครับทุกคนพอเราข้ามจากมิตรภาพไทยลาวมา สถานีรถไฟก็อยู่ใกล้ๆนะครับไม่ถึง1 กิโล แต่ตอนนี้เราต้องรีบไปทำเรื่องเดินเรื่องเอกสารเอารถมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟก่อนนะเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ นี่นะครับทุกคนเราเข้ามาที่สถานีรถไฟหนองคายแล้วจะจองตั๋วล่วงหน้าหรือว่าจะมาซื้อตั๋วก็ได้ลุ้นเอานะ แต่นี้ผม จองล่วงหน้ามาแล้วครับ การนำมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถไฟเนี่ยมันจองไม่ได้นะครับเราต้องมาหน้างานเองเอกสารก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็เล่มเขียวมาด้วยนะ
รถจะไปคนละขบวนกับตั๋วรถนอนนะครับพี่
ได้ครับ
ครับจะไปอีกคันหนึ่งนะ
แล้วคันที่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ถึงใกล้ๆเคียงกันไหมครับพี่
จะไปถึงก่อนครับพี่
อ๋อถึงก่อนได้ครับ ตอนนี้นะครับทุกคนเราได้เอกสารมาเรียบร้อยแล้ว ราคาก็ 1,308 บาทนะครับเขาคิดตาม CC นะ นี่ ดูครับ ก็จะมีบอกนะน้ำหนัก100 กิโลนะครับนี่น้ำหนักที่ต้องเสียเงินนะครับราคาในราคา 1,308 บาทเนี่ยนะครับพี่เขาก็จะแม็กมาให้เป็นแบบนี้เลย เงินอันนี้ก็คือรวมไปใน 1,300 แล้วนะครับเป็นค่ายกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตั๋วเที่ยวนอนนะด่วนพิเศษของเรานะครับนี่ตอนนี้6 โมงเดี๋ยวเราต้องเอารถไปขึ้นก่อนนะครับรถ ขบวนจะอยู่คนละขบวนกับที่เรานั่งรถไปนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแล้วอ๋อแล้วก็ ตัวนี้นะครับตั๋วเราจะแนบกับตั๋วรับมอเตอร์ไซค์อันนี้เราต้องเก็บไว้เพื่อไป เอามอเตอร์ไซค์ตอนที่ถึงสถานีกรุงเทพนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ไป ยกขึ้น รถไฟก่อนครับ ตอนนี้ก็นะ ฝนกลับมาตกอีกแล้วไปครับโอ้โหฝนตกกันอีกแล้วครับผม นี่ เราต้องเอารถไฟไปเอารถมอเตอร์ไซค์ไปขึ้นขบวน ให้เขายกตรงไหนวะ ปึ๊บ นะครับ พี่เขาบอกว่าให้ขี่ขึ้นมาเลยนะ ขี่ขึ้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับตรงสถานีเลย นี่รถไฟ เนี่ยครับมีที่จอด ตรงนี้ มีคันใหญ่กว่าเราไหม มีอยู่นะ SR 400อ๋อมี CT ด้วยคันนึง อ๋อ แสดงว่าพี่เจ้าของรถเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ดูครับรถไฟมาพอดีเลย เดี๋ยวเราหมุนรถก่อน เรียบร้อยครับ ไปครับเดี๋ยวเรา รอเวลาอย่างเดียวนะตอนนี้8 โมงเอ้ย6 โมงเย็นพอดีนะพี่ครับอย่าง ถ้าเราเอารถขึ้นรถไฟอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีเล่มเขียวนี่เขาให้เอาขึ้นไหมครับ
ต้องถ่ายหน้าเล่มมา
อ๋อต้องถ่ายหน้าเล่ม
ถ่ายสำเนา
ถ่ายสำเนา
แค่สำเนาก็พอ
อ๋อถ้ามี
ไม่จำเป็นต้องใช้หน้าเล่ม
อ๋อครับถ้ามีสำเนา
ก็ได้เลย
ได้เลย
ครับ
อันนี้เขาคิดราคาตาม CC ใช่ไหมครับพี่
ครับใช่ครับผม
นี่นะครับคิดราคาตาม CC นะครับถ้าใครอยากเอาขึ้นรถไฟนะ เอาขึ้นได้นี่นะครับทุกคนเขาก็จะ ขนมอเตอร์ไซค์ขึ้นขบวนรถนะ ขบวนรถมาพอดีนะครับ 6:14 เราเกือบจะมาไม่ทันขบวนนี้นะอาจจะต้องรอนาน ก็ถ้าเราจะขนมอเตอร์ไซค์นะต้องเอา สัมภาระเราออกให้หมดนะครับเหลือแค่มอเตอร์ไซค์คันเปล่าๆนะ นี่นะครับที่เขาก็จะเข็นขึ้นโบกี้ โอ้โหรถเราหนักด้วย นะครับเราก็ไหนๆมาช่วยพี่เขา ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวช่วยครับพี่ เรียบร้อยนะครับทุกคน พาเจ้า CT ขึ้นไปส่งถึงฝั่งฝันเรียบร้อยนี่ครับมาเจอพี่ๆจากหลวงพระบาง นี่ขึ้นรถไฟตู้เดียวกันด้วยนะ ผมรถนอน ทุ่ม 40
รถนอนชั้น2 ชั้น1 ทุ่มเหมือนกันทุ่ม
ชั้น2
40
ทุ่ม 40
ที่เดียวกัน
ทีเดียวกันครับ
ไปทำโทรศัพท์ให้เสร็จเดี๋ยวเฝ้าให้ไม่ต้องห่วง
ขอบคุณมากครับพี่
อะไรหลายหมื่นอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาไปขายให้
ครับ จะดีเหรอพี่ ขอบคุณมากครับ
ครับ
เดี๋ยวไปหารถเข้าในเมืองก่อน เอ้าพี่สวัสดีครับ เหมือนกันพี่เมื่อกี้เจอพวกพี่ๆเขาแล้ว มีอยู่ครับพี่ตรงนั้น โหลดที่ไปกลางเทชั่นแล้ว ไปครับทุกคน ได้จักรยานมาแทนนะ ชีวิตโคตร ผจญภัยเลย ขำตัวเองจัง สุดยอดเลย โอ้ จากลาวเหนือ7 วันนะครับวันนี้ก็วันที่ เอ้ยไม่ใช่สิ1 2 3 4วันที่7นะครับวันนี้วันที่7นะจากสป.ลาวนะขี่จากกรุงเทพไปห้วยโกนแล้วก็ไปหนองเขียว ไปหลวงพระบางวังเวียงนะแล้วก็มาออกหนองคาย ออกมาก็ซิมโทรศัพท์มีปัญหาโชคดีเจอพี่ๆที่เขาอยู่ที่ หลวงพระบางนะที่เจอกันเขาเอาจักรยานขึ้นรถไฟมา นี่เรา ก็เลยยืมจักรยานพี่เขามา พี่รบกวนหน่อยนะครับแถวนี้มีร้านโทรศัพท์ไหมครับ
ถึงร้านขายร้านซ่อม
ร้านซ่อม
แถวนี้ไม่น่าจะมี โลตัสพี่
โลตัสไปทางนี้เหรอครับ
ไปนี่ก็ได้ ไอ้นี่พี่ที่มาจากรถไฟใช่ไหม
ใช่
พี่เห็นซอยเล็กๆไหม
ไปเดี๋ยวหนูพาไปหนูก็จะกลับนี่แหละ
นั่นแหละเข้าซอยไปพี่
อ๋อ
ไปหนูก็จะ
ได้ครับขอบคุณครับ
พี่ไม่ใช่คนแถวนี้หรอ
ไม่ใช่ครับ มาเที่ยวครับ
อ๋อเอาไปเดี๋ยวหนูพาไป
ขอบคุณครับ อ่ะปั่นต่อทุกคน นี่มีผู้ใจบุญพาไปแถวโลตัสบอกว่ามีร้านซ่อมโทรศัพท์เราต้องปั่นกลับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนซื้อซิมรายวันใช้ก่อนนะ40 บาท ก็ซิมที่ร้านฝั่งเราเปลี่ยนให้มานะ ไม่ใช่ซิมของเรานะครับ ไม่ใช่ซิมไทย คือสีซิมมันคล้ายๆกันเขาคงเปลี่ยนสลับของคนอื่นนะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันใส่ได้2ซิมไงครับ นั่นแหละครับ เราก็ ไม่ได้เอาไปตรวจซิมอ่ะเนาะเวลาเราได้มือถือกลับคืนมานะครับ ก็ถ้าใครเปลี่ยนซิมก็ ขอดูซิมก่อนนะซิม2ซิมมาว่าเป็นซิมเราเหมือนเดิมหรือเปล่าครับ อันนี้เราก็พลาดเองนะครับ ก็ไม่เป็นไร โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปสถานีรถไฟกันต่อนะครับเหลือเวลาอีก50 นาทีปั่นอีก2 กิโลนะครับ สุดยอดชีวิตมันมากครับ ไปครับ เรามาถึงสถานีแล้ว อ๋อเดี๋ยวผมขนไปก็ได้พี่
ครับทางนี้นะครับฝนตกนะครับ
นี่นะครับ
เจมส์ ดูผู้โดยสารหน่อยนะฝนมันตกหรือมันลื่น
ทุ่ม 40นะครับอันนี้ทุ่มหนึ่งรถไฟมาแล้ว เดี๋ยวขนสัมภาระไปตู้13
เช็คดูของผู้โดยสารด้วยนะ
นี่นะครับทุกคน รถไฟตู้นอน ชั้น2นะครับแบบปรับอากาศ ดูที่นอนเรา อันนี้ ของไว้ข้างล่าง ครับเตียงล่างมีคนนอน894 บาทนะครับเตียงบน มีปลั๊กให้ แอร์เย็นดี เตียงล่างนี่900 กว่าบาทนะครับ1,000ประมาณ1,000ห่างกันประมาณ100 บาทนะครับ นี่นะ เย็นสบาย นี่นะครับทุกคนภายใน ขบวนตู้นอน ชั้น2 CNR ด่วนพิเศษนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปตู้เสบียงเฮ้ยเขามีเดินขายด้วย
สวัสดีนะครับมีใครจะสั่งอาหารทานไหมครับ
นี่ไปสั่งที่
นู่นได้ครับ
อ๋อได้ครับ
ที่นู่นก็ได้ครับที่นี่ก็ได้ครับ
อ๋อ สรุปคือเขาสั่งมากินที่ตู้ได้นะ แต่เราขอไปดู ไปกินที่ตู้เสบียงดีกว่า ตู้เสบียงอยู่ตู้ที่2นะครับ อยู่ไกลอยู่นะเราอยู่ตู้ที่13นะครับ ไปครับ รถยังไม่ออกนะออก ทุ่ม 40นี่เพิ่งทุ่ม 20เอง แต่ตอนนี้คือหิว ไม่ไหวนะครับใช้พลังงานชีวิตไปเยอะมากวันนี้ ตู้ยังว่างอยู่เยอะเลยนะครับเนี่ย หรือไม่คนก็ไปอยู่ตู้เสบียงกันหมดแล้ว ห้องน้ำเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน แต่นี่นะ มีอ่างล้างมือนะตามตู้ขบวนนะ นี่ฮะทุกคนเรามาถึง ตู้เสบียงแล้ว ตู้เสบียงนี่บรรยากาศดีหน่อยมีวิวนะที่นอนเราไม่มีนะเตียงบน ผมมาดูเมนูกัน มีอะไรน่าสนใจบ้าง recommend ข้าวหมกไก่มัสมั่นไก่ข้าวหอมมะลิแกงเผ็ดเป็ดย่าง อันนี้เป็นเมนูแนะนำ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้า มีอาหารเช้าด้วยมีสเต็กด้วย มีเมนูทานเล่น ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะ เป็นเซตนะครับเซตละ190ไม่เป็นไร เราได้หลายอย่างอยู่โอเคเดี๋ยวเราลองสั่งมาสักอย่าง ครับนี่นะครับก็จะมี ตั๋วด้วยนะครับเก็บตั๋วไว้ด้วยนะ ซื้อตั๋วแล้วเก็บตั๋วไว้ด้วยนะครับเรียกเขามีตั๋วนะทุกคน อันนี้ข้าวเราก็ได้นะ190นะเซตนี้มีข้าวผลไม้ปอเปี๊ยะแล้วก็อันนี้สั่งแกงเผ็ดเป็ดย่างไปนะครับ อยู่ตู้เสบียงนะใครจะกินที่นอนก็ได้นะแล้วแต่ผมมากินตรงนี้สะดวกกว่านะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมอาหารบนรถไฟ ขบวนพิเศษกันดูนะครับ ลองชิมนะครับอันนี้เป็น มีต้มจืดนะในเซตนะต้มจืด นี่ก็เป็น เซตหนึ่งนะครับ แกงเผ็ดเป็ดย่าง ลองชิมแกงเผ็ดก่อนเลย หิวข้าวมาก รสชาติใช้ได้ครับแกงเผ็ด ไม่ค่อยเผ็ดมากเท่าไหร่ อร่อยครับถือว่าเป็น อาหารบนรถไฟที่ใช้ได้ครับรสชาติดีครับ ก็กินอิ่มแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวห้องน้ำให้ดูกันนะว่าห้องน้ำเป็นไง นี่นะครับ นี่นะห้องน้ำ นี่ ห้องน้ำเป็นแบบนั่งนะครับ มีที่ฉีดแล้วก็มีทิชชู่ให้นะมี ที่ล้างมือให้ห้องน้ำดีนะครับสะอาดใช้ได้มีแอร์นะห้องน้ำก็มีแอร์ นี่นะครับ แล้วก็มีอ่างไว้ล้างมือล้างหน้านะตรงนี้ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวล้างหน้าล้างมือแปรงฟันก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไปนอนนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับทุกคน เราเข้ามาอยู่บนที่นอนของเราแล้วนะ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากนะครับ ตอนนี้ 3 ทุ่มกว่าแล้วคนอื่นเขาก็เริ่มใกล้นอนแล้ว เราดูที่นอนเรา นี่นะครับที่นอนของเรา อะไร มีปลั๊กมีไฟมีอะไรด้วยนะครับ นี่ เราก็จะปิดม่าน นอนแล้วเหมือนกัน ไปครับนอนแล้วเดี๋ยวเจอกัน ก็ตอนนี้นะครับทุกคน
คืออาการเป็นอย่างนี้คือ
ถึง ดอนเมืองแล้ว
รถผมออกมา
นี่เขาเก็บที่นอนแล้วนะครับต้องตื่นแล้วนะครับ
ประมาณวันจันทร์นะ ออกรถวันจันทร์ออกตั้งแต่ 2 ทุ่มที่หัวหน้าเห็น
ก็ ตรงเวลานะเป็นรถไฟที่ตรงเวลาออกตรงเวลาแล้วก็ถึงตรงเวลานะครับ
มาถึงปลายทางวันอังคารตอนเช้า กลับ 1 ทุ่ม 40 5 โมงก็ตื่นแล้ว
อีก10 นาทีนะก็จะ
5 โมงก็ตื่นมา
5:50นะ
ประมาณ
ตามเวลาที่เขาตั้งไว้
40ก็
วิวข้างทางกัน
5 ทุ่มก็นอนอีกตื่นมาอีกทีตี 2ตี 3นี่แหละ รถมันก็จะจอดในที่สถานลงแค่นี้
นี่ครับเขาปรับเป็น
มีครับบ้านพัก
ที่นั่งหมดแล้วนะ
ใช่ครับ ถ้าที่กรุงเทพเป็นบ้านผมถ้าที่เนี่ยถ้าที่หนองคายบ้านพนักงาน
นอนก็
เพราะเราต้องกลับจากกรุงเทพ
พอได้นะครับ มีเสียงรถไฟนิดนึงแต่ก็หลับสบายดีครับเดี๋ยวอีกประมาณ 5 นาทีนะครับ
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวพอถึงกรุงเทพเนี่ย ผมก็ค้างหนึ่งคืน ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกรุงเทพแล้วผมก็กลับกรุงเทพด้วย
10 นาทีเราจะถึง สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วเราไปตามหามอเตอร์ไซค์ของเรากันต่อนะครับ
คันเดียวกันครับ เปลี่ยนเลขเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน
นี่นะครับทุกคนเราลงมาจากรถไฟแล้ว เดี๋ยวเราต้องไปหาในสถานีนะ เพื่อไปเอามอเตอร์ไซค์ของเราต่อนะครับ บรรยากาศครับ นี่นะที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดี๋ยวเราไปเอามอเตอร์ไซค์เราต่อนะ เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งนะ เป็นสถานีบางซื่อเก่า รอรถกอล์ฟนะครับ แล้วเดี๋ยวไปรับมอเตอร์ไซค์อีกจุดหนึ่ง ใช่ไหมครับ มอเตอร์ไซค์ต้องนั่งรถกอล์ฟไปเอาตรงนู้น อ๋อฝั่งนู้น คนละที่กัน
อีกฝั่งหนึ่งของสถานี
อ๋ออีกฝั่งหนึ่งของสถานีนะครับเดี๋ยวรอรถกอล์ฟก่อน
รอรถกอล์ฟมา
ครับผม เนี่ยครับรถกอล์ฟมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเอามอเตอร์ไซค์ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเรามาถึงจุดรับมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ นั่งรถกอล์ฟมานะไม่ไกลนะ ก็เป็น สถานีรถไฟเก่านะครับ เป็นรถไฟขบวนเก่านะที่วิ่งขนมอเตอร์ไซค์เรามา นี่ครับ เจ้า CT125 ของเรา เดินทางมาถึงอย่าง จะบอกว่าไร้รอยขีดข่วนก็ ดูไม่ออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้รอยเต็มคันแล้ว นะครับ ก็เดินทางมาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับ ทั้งคนแล้วก็มอเตอร์ไซค์นะ อันนี้ครับพี่เขามาจากลาวเหมือนกัน ไปลาวใต้มา ดูครับ ขับคนละคันด้วยโคตรสุด
มาเจอกันที่ เรามาเจอกันที่ไหนนะ
หมายถึงผมกับพี่เหรอหนองคาย
ใช่ เออหนองคายเนาะ
สถานีรถไฟ เนี่ยครับ ไปที่ไหนมานะครับพี่
ไปปากเซมา
ปากเซนะครับ ที่ร้อย ก็เรียบร้อยนะครับ แยกย้ายกับพวกพี่ๆแล้วนะครับ เราก็ เดินทางกลับบ้านกันนะครับ ก็ทริปนี้เป็นรถทริปลาวเหนือนะครับ สนุกมากนะ ขี่เที่ยวไปทั้งหมดก็ 1,800 กิโลนะครับ แล้วก็ ขากลับนี่ก็ออกหนองคายแล้วก็นำกลับมานะครับ เป็นทริปที่สนุกมากนะทริปนี้ที่ประเทศลาวนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบการเดินทางครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะสนุกกับมันเหมือนที่ผมก็สนุกกับมันมากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมกันมาจนถึงตอนนี้แล้วเจอกันทริปหน้านะครับ